สวัสดีชาวไบโอแกงค่ะ วันนี้พบกับเปียปายเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ปาพามาดูกล้วยไม้ที่ภูฝอยลมนะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ ว้าวมีชื่อด้วย
หาได้ที่
ช้างกระ รองเท้านาลี
ซึ่งในสกุลรองเท้านาลีมีมีมีหาชนิดอยู่นี่
เหลือง
พวกรองเท้านาลี
อันนี้พ่อเองมัดเลยบ่คะหรือว่าจังได
คือ
ในอันนี้
คือกล้วยไม้ตรงนี้คือเป็นของกลางที่ที่ยึดมาจับมา
อ๋อ
จากทางเล่าวเขาขามมาขาย วันนี้เจ้าหน้าที่มันก็เลยไปจับไปยึดมาก็เลยมาไว้ตรงนี้พอไว้ตรงนี้แล้วมันหลาย นี่เขาขยายขยายด้วยวิธีการแยกแยกนอแยกตะเกียง
อืม
มีแต่กล้วยไม้ป่าเบิดเลยแม่นบ่ครับ
อ่ามีแต่ของตลาดแต่ที่นั่นแหละ พวกไหวออกดอกตลอดปี
อันนี้มันจะบ่ค่อยออก มันจะออกเป็นช่วงมันบ่คะ
ปีละเทือ เป็นช่วง
อ๋อ ออกเป็นช่วงเนาะ รองเท้านาลี อืม อันนี้ก็กล้วยไม้เหรอ
กล้วยไม้รองเท้านาลี รองเท้านาลีข้างกบ อันนี้ผมว่าแมน
อืม
ที่ใส่
อันนี้ล่ะค่ะ
อันนี้สร้อยหางสิงเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง เป็นเฟิร์น
อืม
สร้อยหางสิงหางสิงโตแล้วแต่มันจะเอิ้น
อืม นี่ อ้าวเพื่อนอันนี้ก็แม่นติกล้วยไม้
รองเท้านาลีด้วยกัน
อ๋อ
รองเท้านาลีอินทนนท์อินทนนท์ลาว
อยู่บ้านก็มีแต่บ่รู้มันเป็นต้น
นี่ก็ เหลืองเลยรองเท้านาลีด้วยกัน
อ๋อ โอ้อันนี้เป็นของนาลี
พวกนี้ก็รองเท้านาลีกัน
รองเท้า
รองเท้านาลีเมืองกาญ
เหลืองเลย
กายเหลืองตะจีนนี่นะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องดาวน้องดาวเป็นสัตว์ที่อยู่ในภูเขาลมก็ถือว่านานกว่าหกปีแล้วนะคะไปดูข้างในกัน ไม่ใช่มีแค่น้องดาวนะ เราด้วย มีหมีเข้าไหมนะ อันนี้ ตัวนี้ตัวนี้อันนี้แม่พันธุ์ของสองตัวที่ดูมาแล้วนะคะ และนี่คือน้องดาวค่ะนี่ไงน้องดาว เป็นชะนีพันธุ์ธรรมดาหรือชะนีมือขาวค่ะ ชะนี
กระต่ายอะไรทำไมดำจัง
เอง
เอากระต่ายมัน
อะไรอะไร เอาดิ
นี่จะใช่กระต่ายว่าอะไรได้เนี่ย เอาโป่งอะไรเนี่ยนี่ เม่นอยู่ไหนเม่น
น่าสูงก็เห็นเป็นสบาย
เยี่ยม
อ้วน
เยี่ยม
โอ้โหตีลังกาเลย
อ้วนเอา
สวัสดีหรือยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หูอยู่หูอยู่ มันจะไม่สีไม่สีห้องหรอไม่สีไข่ยาว
ว้าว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  เจ้า
เกมเม่นพวกนี้มันสิทธิ์คนวันนี้
อืมเม่นบ่เคยซิดขน
เมียอยู่ที่
ธรรมชาติของเม่นไม่ไม่ไม่สลัดขน
ค่ะ
ไม่สลัดไม่มีสลัด
โอ้ทองสิเลย
มันอยากออกไปไป หูอยู่หูอยู่
เฮ้ย เสามันแหมเอาเสามันก็เป็นสั่นอ่ะ
ทำอย่างนั้นมันกินได้เดียว
เฮ้ย
มันไม่ได้กินมันกัดมือซื่อ
เอาสองนิ้วดิ
เจ้ามันมาแตะใส่
มาแล้ว
มันมีประวัติไหม เอา
เอาขนมกับว่าเอามาน้องหันเนาะ
เอากล้องไหม
มาแล้ว
เฮ้ย จะคว่ำนะ
เก่งจังเลย
เอาโทรศัพท์ด้วย
แล้วเฮ้ยมันจะโมโห
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้บอย
ค่ะแล้วนะคะทุกคนไปเดิน สวนทักทายเลยค่ะ
เม่นแค่ตัวเล็กกว่า
เด้งเด้ง อันนี้เป็นเม่นนะคะเม่น
ถ้าแบบว่าเห็นเห็นหัวดู
มันไม่ได้กินอะไรเลย
เฮ้ยมันขาเท่ากัน
มันไม่มันไม่มันไม่สลัดขนจริงๆใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่เม่นไม่สลัดขน
อุ้ยขนเสีย
ธรรมชาติของเม่นไม่สลัดขน
แล้วถามในยามมันหนาวมันเฮ็ดจังไง
ใช่เขาจินตนาการในสัตว์
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะเราจะพาทุกคนนะคะเข้าไปศึกษาซากกระดูกหรือว่าซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ข้างในค่ะมาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ
โอ้ยพอเนี่ย
ตรงนี้นะคะจะมี ตำนานของภูฝอยลมแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ล้านปีของภูฝอยลมด้วยนะคะนี่ก็คือไดโนเสาร์นะคะซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะคะเมื่อไรค่ะ
ในตัว
ตรงนี้นะคะจะเป็นนี่นะคะจะเป็น หอยแอมไมไนท์ชนิดต่างๆนะคะตรงนี้เป็น ไทโลโบไลท์ ไซโลไบต์ ชนิดต่างๆเหมือนกันค่ะแล้วก็นี่เป็นเบเลมไนท์นะคะ
โอ้ยแมวกินนะสู
นี่อะไรเอ่ย
เออ
อันนี้เป็นซากไดโนเสาร์นะคะเป็นฟอสซิล แรดไร้เขานะคะ เป็นฟอสซิลแรดไร้เขานะคะเป็นสมัยในสมัยไมโอซีนไมโอซีนนะคะ
อย่ากลัวเข้า
น่าชอบทั้งหมดเลยนะ
เฮ้ยต้องไปดูทางนู้นดิ
เล็บนะคะ
ต้องไปทางนู้นไหนน้องว่าว่า
เป็นเล็บไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อนะคะ
ลองนู้นแล้วแต่
ไอ้เล็กๆนั่นเป็นฟันนะคะฟันไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อค่ะ
ยังไง
ที่เห็นเป็นแขนเป็นกระดูกส่วนขาไดโนเสาร์นะคะพันธุ์ภูเวียง โกซอรัสนะคะ
มันไม่เข้าใจนะ
สัตว์เลื้อยคลานบินได้เหมือนตัวใน หนังฝรั่งเลยนะ ที่จะอะไรบ้าง
ป่าพันวันและป่า เก่ง
นี่ค่ะ นี่แผนที่นะคะเป็นสภาพพื้นที่ที่ติดตามโครงการจัดการฟื้นฟู
เราที่หาตรงนี้
พื้นที่ต้นต้นน้ำในเขตป่าไม้นะคะเพื่อสนับสนุนการป้องกัน น้ำท่วมจากอุทธันค่ะ ดูนะคะนี่เป็นมาตราส่วนแล้วก็เป็นพื้นที่ต่างๆนะคะ ค่ะและนี่ก็คือซากไม้ที่กลายเป็นหินนะคะ เป็นไม้ที่แบบ
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมันถึงได้กลายมาเป็นหินได้มันยังเป็นรูปลักษณ์รูปลักษณ์ของไม้อยู่เลยนะคะ
มันต้องมันต้องผ่านระยะเวลาหลายปีจริง
นี่ตอนนี้ยังเป็นไม้อยู่ แต่เราจะมาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวทำให้ทรัพยากรที่เรา มีไว้อยู่พังทลายไปแต่มันจะเป็นรูปลักษณ์ของไม้จริงๆนะคะมันเป็นไม้เป็น
ยังคงภาพของความงาม
ความงามที่แบบ อลังการมากจริงๆ
เอ้ย
เราจะพาทุกคนไปดูรูปปั้นไดโนเสาร์ด้านนอกนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเป็นแค่ตัวรูปปั้นตรงด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะเราจะพาทุกคนมาศึกษาไดโนเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราฝากไปแค่วัวนะคะ แล้วก็เสือด้านนู้นนะคะ